นี่เลยครับผม นายพรานกำลังทำครบนะครับ รังแรกของปีนะครับ ก็เขาเจอไว้นะครับ ก็ให้มาจับให้นะครับ ถ้าผมเจอเองผมจะไม่รีบนะครับ จะแปลวเดือน 5นู่นเลยครับ รังใหญ่นะครับ เพื่อนๆ แต่ว่าไม่อูมเลยครับผม เดี๋ยวค่อยดูตอนตีนะครับ เดี๋ยวทำคุบก่อนครับผม เดี๋ยวทำขอบก้อนอะไรบ้าง นี่นะครับ ก็ น่าจะไว้สักเดือนกลางเดือน 4นะครับ แต่ก็ เขาจะ เอารถเข้ามาตัดหญ้านะครับ ก็เลยต้องตีก่อนครับผม สำหรับ ผึ้งในป่ายังอ่อนอยู่นะครับ โอเคครับ มันนวลนะ ไม่เป็นไรนะครับ ตกไม่แรงนะครับ คือต้องขอครับผม ครับ เอาตั้งมา ฮะ
ครบจะไม่ได้เลย
ตัดครับผม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับ หมดนะครับ อ่ะ คือเขาจะเอารถ มาไถครับ เถาวัลย์ขาดครับผม โอ้ รังเยอะนะครับ เถาวัลย์ขาดครับผม โอ้ รังใหญ่นะครับเพื่อนๆ
โอ้ ได้ไหม รังใหญ่ นี่ได้เดือน 5 เดือน 4 เดือน 5
เดี๋ยวนะ มาดูครับ นี่ครับ น้ำผึ้ง ก็ถ้ารออีกก็น้ำน่าจะได้เยอะนะครับ ส่วนรังต้องขอนะครับ เพราะว่าเขาจะมาไถนะครับ นี่นะครับ คือจำเป็นนะครับ อย่าว่ากันครับผม รังแรกนะครับ ก็น้ำก็โอเคนะครับ ถือว่ายังได้นะครับ เดี๋ยวเจอนะกันรังต่อไปนะครับ นี่นะครับ ก็เจ้าของที่ให้มาดูรังที่สองนะครับ โอ้โห ใหญ่กว่ารังแรกนะครับ ใหญ่นะครับนั่น แต่ว่าก็สูงอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ผมว่ารออีกสัก 20 วันน่าจะดีกว่านะครับ รังใหญ่ขนาดนี้ได้น้ำผึ้งขวดเดียวไม่คุ้มครับผม ก็เอาไว้ค่อยมาตีดีกว่านะครับ โอ้ ยาวเป็นวาเลยครับ แต่ไม่มีหัวน้ำนะครับ คงจะไม่เกิน 3-4 ขวดนะครับ ไม่คุ้มครับผม ก็แค่รออีกสัก 20 วันครับผม โอเคครับ